และอาสนวิหารพระนางมารีอา
ก็ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับ จากเว็บน้องไอทีดอทคอม วันนี้จะมาพูดเรื่อง วันนี้จะมาสอนวิธีการ Sign in Windows 10 ด้วย อีเมลของ Microsoft นะครับ อีเมลของ Microsoft ก็เช่น @hotmail.com หรือว่า @outlook.com หรือว่า @live.com นะครับ โดยอีเมลนี้จะเป็นของ Microsoft นะครับ โดยเราจะลงชื่อ Sign in เข้าใช้ Windows 10 ด้วย อีเมลนะครับ โดยจะใช้อีเมล โดยจะใช้ password ของอีเมลล็อกอินเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ วิธีการตั้งค่ากันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิกที่ Start นะครับ เสร็จเราจะเห็น Account ของเราที่ใช้งานอยู่นะครับ คลิกไปที่ Account นะครับ ตามตัวอย่างจะเป็น User น้อง IT นะครับ คลิกที่ Change เลือกที่ Change Account Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกไป แล้วเราจะเห็น ด้านขวานะครับ จะอยู่ในส่วนของการตั้งค่า Account ของเรานะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าจะมีเมนู Sign in with Microsoft Account นะครับ คลิกเข้าไปครับ ตรงนี้เราใส่อีเมลที่เราต้องการนะครับ ที่เป็นอีเมลของ Microsoft นะครับ แล้วก็ password ของอีเมลนะครับป้อนเข้าไปนะครับ ป้อนเข้าไป พอเรียบร้อย หากยังไม่มีอีเมลนะครับ ให้คลิก create ตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วคลิก sign in ครับ ตรงนี้ own password ก็คือเป็น password ของ Windows ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ณ ตอนนี้เป็น local ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ตั้งค่า login ด้วย password ก็กด next ไปได้เลย แต่หากว่า เข้าใช้งาน Windows ด้วย password ก็ใส่ password ปัจจุบันของเราไปนะครับ password ปัจจุบันก็คือ password ที่ใช้งาน login เข้ามานะครับ เสร็จแล้วกด next ครับ รอสักครู่นะครับ ระบบกำลัง จัดการ sign in account เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็กด จะเห็นว่ามี you need to verify your identity on this PC นะครับ คลิก verify นะครับ ตรงนี้เขาจะให้กรอก สี่ตัวท้ายของ เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ที่ตั้งค่าไว้ในอีเมลของ Microsoft นะครับ 4ตัวท้ายก็กรอกไปนะครับ เบอร์โทรของตัวเอง 4 ตัวท้าย ของผมก็คือ 4262 นะครับ คลิก next นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ จะมี message ส่งเข้ามือถือของเรานะครับ รอรับ message ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ป้อนไปที่อยู่ในอีเมลนะครับ เมื่อได้รับ message แล้วให้กรอกเข้าไปนะครับ ตาม ที่ได้นะครับ 56700 ของผมได้เลขนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิก next ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตรง Verify ก็จะหายไปแล้วนะครับ เป็นการเข้าใช้งานด้วยอีเมล แบบ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ก็ทดลองนะครับ Sign out
พี่สิงห์จะให้หนูนาทำอะไรคะ
Sign out เข้ามานะครับ จะเห็นเป็นชื่อเป็นชื่ออีเมลของเรา เป็นชื่ออีเมลที่กรอกไว้ใน ระบบของ Microsoft นะครับ
สักคน
ทีนี้ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า
เขาเคยเป็นใคร
มันจะเปลี่ยนเป็นชื่ออีเมลของเรา เรียบร้อยครับสำหรับการตั้งค่า เข้าใช้ Windows 10 ด้วย อีเมล Account ของ Microsoft นะครับ โดย สามารถติดตามคลิปถัดไปนะครับ โดยกดติดตามที่ปุ่ม Subscribe ด้านล่างนะครับ ก็ติดตามบทความอื่นๆได้ที่ www.nongit.com นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ